โอ้ ไม่มีใครรอไตเติ้ลเลยเหรอ มาไหนเนี่ยเติ้ลมาทำอะไร ระวังไป โอ้ ไม่มีใครรอไตเติ้ลเลยเหรอ อ้าวไป ไปไหนเล่นสไลเดอร์เหรอ โอ้ย ไปกับพ่อไปเลยขึ้นไป ไปด้วย รอพ่อด้วยรอพ่อด้วยเติ้ล ไปเร็วไปเร็ว รอพ่อก่อนนะเติ้ลรอพ่อก่อนนะ อ้าวนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงก่อน นั่งลงก่อนลูก หอมยังหอมยัง ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้ย โอ้ย ไปก่อนไปก่อนลูก ครับแต่เติ้ลไปชวนแม่มาสไลเดอร์ด้วยดีกว่าโอ้ย ระวังนะลูกเติ้ลปีนระวังนะ แม่ดูแม่ดูแม่ช่วยดูหน่อย โอ้ขาขาสั่นแล้ว แม่จับนะแม่จับนะ ไปเลย ว้าว โอ้โห สไลด์มาเบาจังเลย ไหนไหนทำยังไง วิ พี่ต้าปลาไว้ไม่โดนเลยไม่เข้าเอ้พี่ต้าได้หนึ่งคะแนน เราดูพี่เบสอ่ะอ๋อพี่เบสก็ได้หนึ่งคะแนนน้องเติ้ลปลาไหมน้องเติ้ลปลาไหม ก่อน ไปแม่ไปด้วยแม่ไปด้วย <laughs> ไปไปเล่นร้านเบอร์เกอร์กันไปแม่ไป ฮะ พ่ออยากกินเซตบีเนี่ยพ่ออยากกินเซตบีเห็นไหม เซตบีมีอะไรบ้างดูสิ เต้นดูซิเซตบีมีอะไรบ้างเซตบีอ่ะเออไหน ไหนต้องทำยังไง โอ้พ่อครัว ลูกค้านั่งก่อนลูกค้านั่งก่อน ฮะ เล่นอะไรนะ เต้นจะไปเล่นอะไรเล่นอะไรนะ ไหนป่าป่าพาป่าป่า <laughs> อ่ะหมุนหมุนเร็วหมุนไปหมุนด้วยกันแล้ว <laughs> ไหนกิ้งไปกิ้งไปเอากิ้งไปทางเดียวกันดิ <laughs> ไหนกิ้งไปทางนี้กิ้งไปทางนี้กิ้งไปทางนี้โอ้ <laughs> ตอนนี้เล่นนี้ดีกว่าเออเล่นนี้ดีกว่า ไหน ไหนนี่รถอะไร มันวิ่งยังไง <laughs> นี่ร้านอะไรนะซูชิบาร์ ไหนแม่แม่เป็นลูกค้าให้หน่อยไหมอ่ะ ไหนทำยังไงซูชิทำยังไง ผมแม่จะได้กินไหมเนาะ <laughs> มีของมาส่งแล้วครับ
ที่ร้านน้ำจิ้มด้วย
<laughs> อ้าว พ่อค้าพ่อค้าซูชิ อุ้ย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  อุ้ย <laughs> ใครเอามาเนี่ย <laughs> เออเอามาได้ไงเนาะ อืม โอ้ ไหนอยู่ไหนอ่ะ อันนั้นทำอะไรมันติดกันได้เหรอลูก
ต้องไปหาเนื้อปลามา
นี่ไงมีดอยู่นี่ไงเห็นไหมเห็นเห็นมีดอ่ะมีดอ่ะ จะได้กินไหมเนาะไหนดูสิ อืม ทำอะไรอ่ะทำอะไรกินล่ะ อันนี้อะไรอันนี้เรียกว่า อันนี้เรียกว่าอะไรลูก อ้าว แครอท โอ้โห ข้าวผัดปลา อย่างอื่นบ้างปะ อ่าไปซื้อผลไม้ โอ้นี่ซูเปอร์มาร์เก็ตเหรออันนี้อะไรอันนี้อะไรลูก อันนี้เห็ดเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แอปเปิลอยู่ไหนนะเฮ้ยแอปเปิลเหรอเนี่ยแอปเปิลแอปเปิลภาคใต้ลูกนะแอปเปิลภาคใต้
แอปเปิ้ลอยู่ไหนครับ
ไหนนะแอปเปิลอยู่ไหนนะ ไหนไหนไหน ใช่หรือเปล่าใช่แอปเปิลหรือเปล่า
นู่นหรือเปล่านู่นดูดีๆสิดูดีๆสิครับใช่แอปเปิ้ลหรือเปล่า
ไหนดูทีอันไหนแอปเปิลอยู่ไหนนะ
เอากล้วยดีกว่า
โอ้เจอแล้วแอปเปิล
อยากกินกล้วย ไม่อยากกินกล้วยกล้วยอยู่ไหนมองดีๆมองช้าๆมองช้าๆค่อยๆ
ไหนกล้วยอยู่ไหนกล้วย นี่ไง โอเคกล้วย
เออแม่อยากกินมะม่วง ไหนครับ
มะม่วงอยู่ไหนนะมะม่วงอยู่ไหนนะ
ใช่มองดีๆมองดีๆ มองค่อยๆมอง
ไหนนะมะม่วง นี่ใช่เปล่าใช่ไหม
เอาอะไรอีกนะ
เล่นเกมไหมเดี๋ยวน้องซื้อของก่อนซื้อของก่อน อ๋อมังคุดโอ้โหใส่แล้ว
แม่อยากได้แม่อยากได้ไข่ ไข่ไก่ทำกับข้าวไข่อยู่ไหนครับ
ไข่อยู่ไหน
ค่อยมอง
ไข่อยู่ไหนนะพี่ต้าหลบก่อนแล้วพี่ต้าหลบก่อนแล้ว
ไหนนะไข่อ่ะไข่เอ๊ะเอ๊ะโอ้โหขอสองอันขอสองอัน โอเค พอยังครับ รู้จักมะนาวไหมรู้จักมะนาวไหมครับ
เอานี้ว่ะรู้จักมะเฟืองไหม <laughs> รู้จักมะเฟืองไหมลูก โอ้ไหนไหน
มะนาว
อันนี้อะไรอันนี้เรียกว่าอะไร มะนาวโอเค
เอาอะไรอีกดีนะ เอาเห็ดดีกว่าเอาเห็ดดีกว่าเอาไหมคะเอาเห็ดด้วยเอาเห็ดดีกว่า โอเคสองอัน
<laughs> ไหนอ๋อ โอเค ครบยังแม่ครบยัง
เขาอยากได้หัวไชเท้า
อ๋อนี่เขาเรียกหัวไชเท้าเหรอ ต้นรู้จักเหรอ
หัวไชเท้าทำไมลูกต้มจืดใช่ไหมใส่ปลาหมึกใช่ไหมอร่อยไหม
อร่อย
ต้มจืดใส่ปลาหมึก พอแล้วดีกว่าเต็มรถแล้วเนาะ เอาไปเก็บเอาไปเก็บให้แม่
เอาไปเก็บลูกเอาไปเก็บเข้าที่เดิม
เอาเห็ดไปเก็บก่อน อันนี้อะไร ไข่เอาไปเก็บที่
ไหนไข่เก็บตรงไหนลูกโอเค ไหนมะนาวหรือเปล่ามะนาวอยู่ตรงไหนลูกโอ้โหมีเพื่อนมาเล่นด้วยเยอะเลย
อันนี้อะไรคะ
นี่ แอปเปิล ไปตรงไหนนะ ไปตรงไหนนะแอปเปิล
มองดีๆทั่วๆค่อยๆมอง เอาบังมองไม่เห็น
ไหนอ่ะไหนอ่ะ ตรงไหนนะ โอเค
เฮ้ยมีใครทำตกวะเนี่ย
โอเค วางไว้ลูก
อันนี้อะไรคะ มะม่วง อันนี้อะไร กล้วยภาษาอังกฤษเรียกว่าไง
อะไรนะ อะไรนะลูกภาษาอังกฤษว่าไงนะ
แบบนั้นนะ
นะนะ โอเคตบมือเก่งจังเลย มังคุดไว้ไหนมังคุดมังคุด
เย้
เออ ป้าไปเล่นอย่างอื่นกันต่อไปลูกป่ะ
อ่าเข็นรถไปเก็บด้วยครับ เข็นรถไปเก็บด้วยครับ
ป้ารถไปเก็บเอารถไปเก็บเลย
อ่ามาดูว่าเขาจะต่อหุ่นยนต์เป็นรูปอะไรกันนะ ไหนพี่ต้าทำอะไรคะ อ่าพี่เบสมาแล้วนะพี่เบสต่ออะไร
น้องเติ้ลเล่นกับพี่เขาแล้วครับ เอา ไม่ไปเอาเอาเอา โอเคเอาหยิบลูกมาลูกหยิบลูกขึ้นมาหยิบลูกขึ้นมาเนี่ย โอเค เอามือออกลูก โอ้ยโอ้ย อ่าหมดแล้วหมดแล้ว <laughs> ระวังมือนะลูกน้องเติ้ลเอามือข้างหนึ่งออกแล้ว โอ้โห โอ้โห โอ้โอ้ <laughs> เอ้ยโอเคน้องเติ้ลแพ้แล้วออกมาเร็ว สนุกไหมพี่เบส สนุกไหม
สงสัยถ้าปีหน้า
เหรอ
สงสัยถ้าปีหน้าได้ไปแฮปปี้เวิลด์
ต้าสนุกไหมพี่ต้า